เขาไปหามาได้ไสนี่คือหลายยาย
ลาวครับ
โอ้เมืองลาวครับพี่น้องครับ ของแท้ครับนี่ป๊าดพุ่นน่ะฮ้องจี๊ดๆอยู่ อืมสมัยตะกี้เอาไปกัดกันเนี่ยเบิ่งเราเก็บพุ่นน่ะเราเก็บใส่ถุงพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะขออนุญาตได้เด้อ ครับ พี่น้องเห็นอยู่บ่
เบิดไว้เหลือไปเศร้าแห้งสิบ่ได้ย่าง
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อยครับสบายดีกันบ่ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับพาพี่น้องมาเลาะอยู่ที่เขมราฐครับแล้วก็เฮาสิเข้าไปที่ตลาดลานจานเขมราฐนี่ตะวันออกสุดเขตแดนสยามนะครับพี่น้องตะวันออกสุดเขตแดนสยามอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับบ่ได้มาผู้เดียวเด้อครับมื้อนี้บ่าวภูมิ
สวัสดีครับ
บ่าวภูมิพาของมาทัวร์
บ่าวเตอครับมาตลาดลานดอกจานเนาะแนวกินนี่บ่ผิดหวังครับช่วงนี้ครับนี่หลากหลายเมนูครับเดี๋ยวไปเบิ่งเหมือนกันเนาะว่ามีหยังเนี่ยนะแต่ว่าผมเดาต้องมีแมงจีโป้มครับ
อืม
แนวแซ่บมื้อนี้ครับ
แมงจีโป่มหรือว่าแมง
จีหล่อครับ
จีหล่อ
ครับ
ทางเข้าตลาดนะครับทางเข้าตลาดก็สิมีศาลนะครับที่พี่น้องเพิ่นให้ความเคารพนะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็สิอยู่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเขมราฐครับพี่น้องครับอันนั้นสิเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลเขมราฐนะครับโอ้ผมนึกว่ามันเสาอิหยังครับเสาไฟอันนี้คือบรรยากาศตลาดที่เราเคยมากันหลายรอบแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ทีมงานเลาะเซาะแซบนะครับมาเลาะตลาดลานจานหรือว่าตลาดเขมราฐนะครับคนหลายคนหลายขึ้นสบายดีอยู่ดีมีแฮงบ่ช่วงนี้
จ้า
แนวอยู่แนวกินเพิ่นขายโอ้ไส้กรอกนี่คือเป็นขายดีครับไส้กรอก
<chuckles>
ไส้กรอกน้อยๆนี่
ไส้กรอกอีสานค่ะ
เขาฮ้องไส้กรอกอีสานบ่
จ้า
ขายดีครับพี่น้องนี่
เรื่อย ๆ อยู่ค่ะ
เนื้อเนื้อน้อยๆคำ
<chuckles>
คำน้อยๆ
ไส้กรอกวุ้นเส้นก็มี
ครับหม่ำหม่ำครับไส้กรอกแล้วก็หม่ำเอามาขายหลายขึ้นครับพี่น้องครับหลายกว่าที่เคยมานะครับเพราะว่าแต่ก่อนเข้ามาก็บ่ได้มีบรรยากาศของการขายหลายแบบนี้นะครับแต่ว่ามารอบนี้ถือว่าคนมาขายของหลายขึ้นนะครับ โอ้ปลาแห้งปลาเค็ม ปลาแดกพี่น้องนี่ นี่หอย หอยนี่หยังนี่ หอย หอยหอยครับพี่น้อง โอ้โหแม่นหยังมันคือตีงได้กันดอก
อีพ่ออีแม่หอย
มีปลาแดกอีพ่ออีแม่หอย หน่วยใหญ่ๆ เฮ้ย เฮ้ย ลูกเบ้อเริ่มเทิ่ม หน่วยบักใหญ่ๆ หอยเชอรี่ อันนี้ปลาแดกยังครับเนี่ย
ปลาแดกปลาโขงจ้าปลาจ่อยปลาขาวจ้า
ปลาแดกปลาน้ำโขง เป็นปลาแดกปลาน้ำโขงครับพี่น้องนะครับเป็นปลาแห้ง เป็นเฮ็ดปลาแห้งไว้ ขายจังไดครับปลาแห้ง
ปลาแห้งกล่องละร้อยจ้า
คือทำเป็นกองไว้นะครับกองละร้อยครับนี่อันนี้ก็กองละร้อยคือกันบ่นี่
แม่น ค่ะ บ่
อ๋อ
บ่ค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ แต่มาซื้อได้เป็นปลายังครับอันนี้
ปลายอดปลาเนื้ออ่อนน่ะจ้า
เป็นปลายอนนะครับ
จ้า
บ่แม่นปลายอดนะครับพี่น้อง <laughs> ปลายอนปลายอนนะครับปลาเนื้ออ่อน พูดกับแม่นคือกันครับพี่น้องผม
อันนั้นปลาขาวค่ะ
นั่นปลาขาว ปลาขาวนะอู้ปลาแดกสะออนปลาแดกตัวนี้นะครับ
ปลาขาวปลาปาก
อันนี้ปลาขาวปลาปากครับพี่น้อง
สามมัดร้อย
สามมัดร้อยนะครับอันนี้
มัดละห้าสิบสามมัดร้อย
โอ้
ลด
มัดละห้าสิบมัดละร้อยห้าสิบแต่ถ้าเอาสามมัดขายแค่ร้อยเดียว
จ้ะ
ลดให้ห้าสิบบาทเลยนะครับพี่น้อง
จ้า
ที่ตลาดลานจานเนาะครับเนาะ
ลานดอกจาน
เขมราฐลานดอกจานนะครับ
จ้า
ตลาดลานดอกจานเขมราฐนะครับ
ตลาดของป่า
ตลาดของป่านี่นี่ของป่าคือกันนี่ กอยวะครับนี่ ฮะ
ก้อย
กอยครับกอยนี่
ก้อยหนึ่งแล้วก็มี
นี่กอยหนึ่งแล้วกินได้เลยครับนี่
จ้า
อืม
น้ำปลาคักๆตัวนั้น
เบอร์ไปก่อน
นี่ปลาแดกครับพี่น้องปลาแดก
เออเออมีอยู่ เดี๋ยวแล้วก็อยู่นี่
ผัก
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวก่อนมันอยู่ในสมุด
เอามาขาย โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ผักกันยา
ผักกาดยางอืม ขอบคุณหลายๆครับผม พี่น้องไปดูบรรยากาศ ตลาดลานจาน ตลาดลานดอกจานนะครับ นี่เป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองครับ เป็นผ้าพื้นเมือง
ห้าบาทห้าบาทจ้าลูกชิ้นบ่แม่
กล้วยทอดจ้า
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นห้าบาทจ้า
ลูกชิ้นเจ้าเก่าครับ
ค่ะ
ขายมาโดนแล้วครับเจ้านี่
เดิมค่ะ
นี่
กล้วยทอดเมืองเขมค่ะ
อันนี้กล้วยทอดเมืองเขมพี่น้อง
ชิมได้ชิมได้อ่ะ
แซ่บ ผมเป็นยังครับผมเป็นยัง เดี๋ยวผมขอไปข้างในซะก่อน
อร่อยอร่อยมาก
คนใจดีครับแม่ค้าใจดีได้นี่
จ้า
ให้ชิมเลยครับ โอ้โหเกือบพังหน้าผากครับนี่ <laughs> เออ โอ้ครับหนังเข้ม หนังเข้มพูดหนังเข้ม
ได้ขนม
ขนมอันนี้ร้านขายขนมครับ
ขนมไทยไม่ใส่แป้งนะคะ
ขนมไทยไม่ใส่แป้งว่าซั่น
กะทิสดค่ะ
นี่อันนี้ถุงกระปูครับพี่น้องครับนี่ กระปูนาบ่ครับบ่
จ้า
ปูนาครับพี่น้องอันนี้เพิ่นขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาทเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
สามถุงร้อย
สามถุงร้อยหนึ่งบัดทีนี้ สี่สามสิบสองลดให้ ยี่สิบบาทครับ บรรยากาศตลาดลานดอกจานเนาะ อำเภอเขมราฐครับพี่น้องครับ พี่น้องก็มาขายของขายเครื่องนะครับหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวครับ อันนี้บักบัก บักก้อบ่ฮะ
มะกอค่ะ
บักก้อ ผมเห็นแต่ยังน้อยๆอยู่นะครับพี่น้อง บักก้อ อันนี้ต่อ ต่อหัวเสือบ่
จ้า
นี่ต่อหัวเสือครับพี่น้อง บ่าวพุ่มก็จะซื้อไปแล้วล่ะคิดว่านะครับมื้อแลงเขาจะไปเฮ็ดกินอยู่ เทิงเทิงภูเขานะครับมื้ออื่น เขาสิกินอยู่ภูโศกผาโศก ต่อหัวเสือครับเพิ่นขาย ขายถุงเท่าไหร่ครับนี่ยังเบิ่งสิ
ครึ่งโลสองร้อยห้าสิบ
โลละสองร้อยห้าสิบ
ครึ่งโล
ครึ่งกิโล แสดงว่ากิโลหนึ่งก็ห้าร้อยเนาะ
แม่
อืม
ถุงน้อยร้อยหนึ่งจ้า
นี่ไงจี่หล่อ หรือว่าจีโปมครับ
แกะแล้วค่ะตัวนี้
อันนี้แกะเรียบร้อยแล้วคือเอาไป
จ้าเอาไปกระทอด
เอาไปเฮ็ดกินเลย
แม่น
อืม พร้อมอันนี้พร้อมกินนะครับพร้อมกิน
พร้อมทอดพร้อมทอดเลย
พร้อมทอดเอาไปทอดกินเนี่ย มันไปทอดกินโลดได้เนาะมันก็ซ้ำกับก้อยจี่หล่อแล้วเนาะ
ก้อยจี่หล่อ
คุณน่ะเป็นๆอยู่ข้างหลังครับพี่น้อง ใส่งมเงมงมเงมอยู่ หนังเค็ม ปลาแห้งครับ คุณกำลังจัดการเอาขี้มันออก เอาง่ายว่าเอาเมื่อกับทอดกินเลยครับ อันนี้คือมีแผนกบริการ ราคาราคาต่างกันบ่อันอันที่ยังบ่ตายกับอันที่เฮ็ดเอาออกแล้ว
ตัวตายร้อยห้าสิบถ้าใส่ขี้ร้อยแปดสิบค่ะใส่ขี้ซาวบาท
อ๋อ ขอขอค่าใส่ขี้ห้าบาท
จ้า
โอเคแจ๋วเลย
ยังบ่าวเต๋อ
ฮะ
ไม่หยัง
บ่จีรอถามเพิ่นนะ ถ้าใส่ขี้ด้วยเนี่ย ร้อย ร้อยแปดสิบ
ใส่ขี้หมายความว่า
ร้อยละซาว
ฮะ
โลละซาว
ร้อยละซาวเออร้อยร้อยหนึ่งซาบาท
โลละซาว
ถ้าใส่ขี้ด้วยค่อยไม่กินนะ
โอ้
นะถ้าใส่ขี้ด้วยไม่กิน
นี่ บ่าวเต๋อนี่ ผมต้อง
ลูกสาวก็เลยบอกว่า
นี่บ่าวเต๋อผมต้องการตัวนี้แหละนี่ อันนี้ขายยังไงนะ
ร้อยหนึ่งค่ะกองหนึ่งจ้ะ
กล่องหนึ่งร้อยหนึ่งมันกล่องหนึ่งร้อยหนึ่งขายถูกใช่ครับ
สามมัดร้อย
สามารถร้อยเนาะครับเนาะ
จ้า
ปลามาลอยพี่น้องปลาปลาปลาแห้ง
นี่ บ่าวเต๋อเดี๋ยวบ่าวเต๋อนี่เดี๋ยวเขาซื้อปลายอนครับนี่บ่าวเต๋อเดี๋ยวซื้อปลายอนครับเขียดตากแห้งนี่แหละ
อืม
ไปกินข้าวปลากันนี่ นี่ปลาแห้ง
โอ้บ่าวเต้ก็มาครับพี่น้อง
นี่แหละครับ
บ่าวเต้ก็มาครับเต้เต้ตลอดทัวร์
สามารถร้อยเนาะแม่บุญ เอาบ่มา โอเคครับเอาครับเอาเอาหนึ่งร้อยบาท
บ่ครับกินรถ ให้บ่าวเต้เรากินซะบักกล้วยเราบ่เคยกิน
เราไปหาแซ่บที่ตลาด ลานจานครับที่เขมราฐ
จังยัง
ลานดอกจานเนาะตลาดนี่ครับพี่น้องสุดยอดอาหารแซ่บที่ตลาดลานดอกจาน
อันนี้กินบ่ได้ได้นี่แต่ว่า
อยู่ด้านหน้า
ซื้อเลย
สำนักงานเทศบาลตำบลเขมราฐครับ
โอ้สงสัยคือมาจากภาคเหนือ สาวเหนือนี่ครับพี่น้อง
ไปถ่ายหนังเลยนะ
สาวเหนือเด้อนี่เด้อ คันห่มเพิ่นน่ะเนาะ
ปลายอนนัว
หอยอย่างใหญ่
เพิ่นขายปลาส้ม หอยเบื่อ โปเต้เพิ่นว่าหอยเบื่อบ่
หอยเบื่อ
หอยเดื่อหอยเดื่อโอ้ย นอกจากหน้าตาบ่ดีแล้วยังหูบ่ดีอีกนะฮะ โอ้ยหอยเดื่อมันตัวใหญ่
อันนี้ปูนาบ่ครับ
แม่นค่ะปูนาจ้า
แต่ตอนนี้มันเป็นปูตลาดแล้ว ปูตลาดปูเขมราฐครับพี่น้องอันนี้หอยเดื่อ เอาไปเฮ็ดจังได๋กินครับหอยเดื่อนี่
เอาไปจีไปก่อยค่ะ
เอาจีไปก้อย
สีมันงามเนาะ
ผมมาตลาดเขมราฐเนี่ยนะครับเป็นตลาดที่มีเป็นความเป็นธรรมชาติมากๆครับ มึงจะแม่ค้ากับหัวจัก นอนขายไปเลยสบายนะครับพี่น้องมีความสุข
ชิลเนาะ
สบาย จี่หล่อนี่หลายเนาะไปขุดมาได้ไสเนาะ เคยเห็นปลาแข่บ่
ปลาแข่ค่ะ
ปลาแข่เด้
ปลาตลาดบ่
มันกัดเด้
กัด
ม้วยปลาแข่เนาะฟังเลย <laughs> ไปเดิน คน นี่บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับบ่าวภูมิใจ ในพงออนทัวร์นะครับ บ่าวเต้ตลอนทัวร์พากันมาเลาะตลาดเขมราฐครับพี่น้อง เบิ่งไอเรากำลังจับจี่หล่อพี่น้องอ๋อ เขาไปหามาได้ไสเนี่ยที่หลายยาย
ลาวครับ
โอ้เมืองลาวครับพี่น้องครับ ของแท้ครับ อ๋อเป็นห้องที่ที่อยู่ อืมสมัยตะกี้เอาไปกัดกันเนี่ย เบิ่งเราเก็บพี่น้อง เราเก็บใส่ถุงพี่น้องเลยขออนุญาตได้เด้อ
ครับ
พี่น้องเห็นบ่
ไล่เลือดไปซ่า
ถุงละร้อยไว้
ร้อยโตครับ
ถุงละร้อยโตครับ อันนี้คือไม่ใส่ขี้นะฮะ ส่วนนั้นใส่ขี้นะครับ อันที่ใส่ขี้ผมจะไม่กินเด็ดขาดนะครับ แต่อันไหนที่ไม่ใส่ขี้เนี่ยผมกินด้วยอยู่ แต่แม่ยายผมบอกว่าถ้าอันไหนไม่ใส่ขี้กูไม่กินแล้วมันขมเลย <laughs> อืม โอ้ยพี่น้องเลยคัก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  นี่ปลานี่ อันนี้ปลาน้ำโขงครับพี่น้อง ปลาน้ำโขง
ปลาด้วยครับปลาครับ
น่าจะเป็นปลาแข่ ปลาอีตุครับพี่น้องปลาแข่ปลาอีตุปลาคก ปลาเครื่อง
ปลาเครื่องครับปลาเครื่อง
ปลาเครื่องนะครับเนาะโอ้ยสดๆนี่พี่น้อง ปลาเครื่องปลาเครื่องสดๆนะครับนี่เห็นไหมครับ ยังยังตีงอยู่นี่ นี่ พะเงือบพะงาบพะเงือบพะงาบอยู่ อันนี้ใหญ่นี่ปลายังปลาบึกบ่ครับ โอ้พี่น้องปลาบึกนี่นี่ อันนี้ปลาบึกครับนี่ปลาใหญ่นี่
ตัวนี้ปลาตอง
ปลาตองครับ
ใช่
นี่พี่น้อง มีขายนะครับที่ตลาดลานดอกจานเขมราฐ ขายทุกมื้อบ่ครับ
จ้า
เป็นโลครับ
เป็นโล
โอ้พี่น้องมาซื้อเลยพี่น้องเด้อ แวะมาซื้อกิน อันนั้นร้านขายตำบักหุ่ง เพิ่นขายตำบักหุ่งครับในของใช้ของกินทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวจี่หล่อมื้อนี้หลายกว่าหมู่หมดครับจี่หล่อนะ บ่าวเต้เรากินสดๆได้ แล้วก็ไม่ใส่ขี้ด้วยนะครับเพราะว่าเต้ชอบ เต้อยากกินแบบใส่ขี้หรือไม่ใส่ขี้
ถ้าในร้อยเอฟซีเขาอยู่ในนี้
แม่นบ่
แต่แล้วคือมันนั่งกินนะกี่เห็นนะถามมึง
เพราะเราเตรียมเด้เราเตรียมอยู่ลูกๆเราบ่
ถามมึง ก็คือมันนั่งกินที่นี่ก่อนไง
อืม พี่น้อง บรรยากาศตลาดเขมราฐ นะทีมงานยูทูบเบอร์ สายน้ำของครับ อืม ยูทูบเบอร์ลำน้ำของนะครับพากันมาเลาะ ตลาดเขมราฐครับพี่น้อง น้ำโขงครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำโขงจักหน่อย โอ้น้ำโขงขึ้นสูงขนาดนี้ครับพี่น้อง แซ่บบ่ ตลาด ลานดอกจานเขมราฐครับ